เอาละครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ MC MineService นะครับผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์แนว Survivor นะฮะ Clock Menu Peach Joy โอเคกดขึ้นมาครับก็ตอนนี้มีเซิร์ฟเวอร์ Survivor นะฮะ Bed War Survivor Game นะครับ Sky War ผมแล้วก็รวมถึงเซิร์ฟเวอร์ Event นะฮะซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ Survivor นะฮะผมส่วนคนที่จะเล่นเนี่ย Bed War เนี่ยนะครับแล้วก็ Survivor Game หรือว่าอื่นๆเนี่ยคุณก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะแต่วันนี้ผมจะเล่นแค่Survivor คุณมีอะไรไหมฮะนะมีลายมามีลายมาโอเค Anti War Anti World Fly เยี่ยมนะครับก็คือการคนไฟฟ้าเข้ามาอย่างผมนะฮะเราเล่น โอเค ตัวปลอมบ้าเลยวะ โอเคผมตอนนี้ผมก็โหลด resource pack เรียบร้อยแล้วนะฮะอ๋อหลายๆคนก็สงสัยว่าไอเซิร์ฟ MineService เนี่ยมันมี resource pack ตรงไหนอะนะครับผมบางคนเนี่ยยังไม่รู้นะฮะก็ตรงนี้ครับผมนี่ตรงหน้าคุณเลยนะฮะก็เมื่อกี้เนี่ยผมถามแอดมินว่า resource pack อยู่ไหนก็ตรงนี้เลยนะครับคุณเกิดปุ๊บแล้วคุณก็เดินตรงมาเรื่อยๆเว้ยคลิกขวาป๊าบนี่แล้วก็สามารถรถเข้าไปโหลดได้เลย Copy to Clipboard แล้วก็ไปวางในช่องURL U หาอะไรไม่รู้ของคุณนะฮะแล้วก็ลาวโดดได้เลยนี่นะครับแนะนำให้ผู้เล่นโหลด texture pack ของเซิร์ฟมาใช้ที่สุดของความจังไรนะฮะเนี่ยนี่ เกาะ อะไรวะ เกาะมหาจันทรานี่เกาะดูเรียนเยบิชนะครับผมโอเค ซึ่งเราไม่มีอาหารนะฮะ อัตราการเติมเงิน TrueMoney ตามนี้เลยนะฮะเนี่ยสามารถมาเติมเงินกันได้แล้วก็มี True Wallet นะครับซึ่ง ทำไมราคามันเท่ากันวะ อ๋อ350เนี่ยนะครับถ้าเกิด300ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะบวกเพิ่มขึ้นแล้วนะฮะเนี่ยเป็นไงโคตรคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะครับ อันนี้ พิมพ์ AH เพื่อเปิดตลาดออนไลน์ AH ครับ เย่ มีคนขาย water gun ปืนฉีดน้ำอยู่ฮะ6กระบอก 15,000 โว้ ราคานี้เอาเรื่องเลยเนี่ย ที่เลือกเพศนะฮะเลือกกับคนนี้เหรอ female gay Tom เป็น male ดีครับผมระดับเราเลยฮะระดับ Rivth28 Protect นะครับ นี่โอ้โหดูของเต็มตัวเนี่ย มีแว่นเด็กเนิร์ดด้วยมันน่าจะเป็นแว่นแบบพวกคุณหมออะไรงี้มากกว่า กางเกงนักเรียนอ๋อเป็นชุดนักเรียนเหรอ ยาส อันนี้ก็วิบวกกากว่ะ ก็มาหาจันทงจันทาหาเหวเลยไม่รู้กาก มันกากเกินไป you know ใส่ชุดนี้ครับรองเท้านักเรียน อะไรวะ ใส่เสมียนเทศถุนโอ้โหใส่สเฟียวเลยนะฮะเนี่ยใส่เลยครับอย่าได้รอ งอชุดนักเรียนเยี่ยมรอเลยงอ ชุดนักเรียนแบบเด็กเนิร์ดนะฮะ เด็กเนิร์ดนี่มีไอ้นี่ด้วยเนี่ยมีผ้าปิดปาก oh my god เอาละครับภารกิจหลักของเราในวันนี้คือการสำรวจ spawn ใหม่นะครับนี่เป็นไงดูดีนะ Minecraft Service เนี่ยไอ้ My Service ดิตอนนี้เขาก็ทำดูดีมีออร่าหน้าไม่หมองแล้วนะฮะเฟิบ อันนี้อะไรครับเนี่ยไม่มีอะไรเลยครับผมแล้วก็นี่เป็นปืนนะใช้แท็กอุ้ยสีเขียวเอ้ยสีเขียวนะฮะ ประกาศกิจกรรมใหญ่มีทุกวันอาทิตย์นะฮะกิจกรรมรอง มีทุกๆวันเสาร์แล้วกันเนาะขุดแร่หันษากิจกรรมย่อยต่างๆจะจัดอาจจะจัดทุกวันนะฮะอะไรทำนองนี้นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ย I want a food I want a eating นะฮะต้องไปหาอาหารก่อนนะครับ อันนี้อะไรวะ เรียกสัตว์เลี้ยง PC ฮะคำสั่งสัตว์เลี้ยง PC ทีเลือกสัตว์เลือก skill สัตว์เลี้ยงครับแล้วก็วิธีจับใช้เชือกตีให้ตายถึงจะเป็นสัตว์เลี้ยงเรานะครับคำเตือนหากมีสัตว์เลี้ยงแล้วจะขออีกไม่ได้จับอีกไม่ได้ต้องลบตัวเก่าออกก่อนนะครับอ๋อเป็นคำเตือน คำเตือนอันนี้มันแต่งตัวเหมือนใครวะเนี่ยมันคุ้นๆนะ ดีนะเอาผ้าปิดปากไว้นะครับผมคุณผู้ชมฮะ เราเป็นนักเรียนอย่าไปสนใจเลยนะครับคุณธันวาคุณนุ่นคุณนี่นี่น่าจะเป็นรายชื่อแอดมินต่างๆนะฮะ อันนี้อะไรครับเนี่ยคำสั่งแมรี่ซึ่งผมก็ไม่เคยคิดจะแต่งงานใน Minecraft อยู่แล้วนะครับผม นะฮะคำเตือน หากคนมีฉายาเสียเงินแล้วห้ามกดเด็ดขาดแอดมินไม่รับผิดชอบนะครับ เลือกที่ Moon คลิกเลย เลือกทีม Sun อ๋อต้องเลือกทีมก่อนใช่ไหมครับผมจะเป็น Sun ฮะ ตอนนี้ Rivth28 เป็นอะไรวะ เป็น Sun เหรอเอาไม่เอาเอากลางคืน เอาไม่ได้เหรอ Moon เหรอ ตอนนี้ผมเป็น Moon นะฮะเป็นทีม Moon นะครับคำเตือนอ๋ออันนี้ก็คำเตือนเหมือนกันนะฮะโอเค เราเป็นทีม Moon แล้วอันนี้อะไรวะเนี่ย นี่มันไปไหนอะ โอ้ my god นะ ฉายานักฆ่า 1,000 บาทคลิกเลยฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีเงินทั้งหมด โอ้โห 50,030 บาท เป็นสายเขียวดีไหมฮะ เป็นสายเขียวดีกว่าเนี่ย สำหรับโปรโมทโปรติดต่อแอดมินนะฮะตอนนี้โว้เราเป็นสายเขียวแล้วนะสุดยอด อันนี้อะไรเนี่ยเอ้ยหวัดดีพวกหวัดดีครับหวัดดีพวกหวัดดีพวกทักเราหน่อยดิพวกนะเฮ้ยมันขี่กระต่ายได้ด้วยยิงกระต่ายมัน ยิง ตายไปเด้ไม่เปล่าไม่ได้ทำเลย <laughs> ตายไปทีเอาละฮะตอนนี้คนในเซิร์ฟเวอร์ก็ออนไลน์ทั้งหมด20 คนนะครับ เป็น Minecraft เวอร์ชัน 1.8 ถึง 1.10 นะฮะลืมพูดเลยตอนต้นคลิปเนี่ยนะครับขอโทษด้วยนะครับของฟรีอยู่ด้านหน้าเรานี่ฮะแม่ เดี๋ยวไม่ทันโอ้โหอะไรวะกฎของเซิร์ฟเวอร์ห้ามผู้เล่นทำลายบ้านผู้อื่นนะครับโดยเด็ดขาดก็กฎในเซิร์ฟเวอร์ถ้าเกิดผมอ่านมันจะน่าเบื่อจนเกินไปเว้ยเกินไปเว้ยนะครับก็สามารถมาอ่านกันได้ผมนะครับหลบเลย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 เดี๋ยวก่อน เอาดิเอาดิยิง minigun โชว์เลยยิง minigun โชว์เลยยิง minigun โชว์เลยBarrett ปะล่ะ Barrett ปะล่ะ Barrett ปะล่ะ อันนี้ตาประทับ Sun Moon ฮะไหนเป็นไงตาประทับ Sun Moon มีเปล่ามีเปล่า ฟันโชว์ฟันโชว์นะฮะเอาค้อนทุบหน้าแม่งเอาค้อนทุบหน้ามันค้อนทุบหน้ามันโอเคไปต่อดีกว่าฮะ ผมขอถือปืนอันนี้ไว้ Barrett นะครับ pet name เปลี่ยนชื่อสัตว์นะครับ เปลี่ยนชื่อออกคำสั่งจับสัตว์นะฮะนี่เพชรคงเพชรคอนี่คือคำสั่งสัตว์เลี้ยงต่างๆครับผมแล้วก็ อะไรแบบนี้ซักลุมไหมลูกเดี๋ยวยายนี่มึงโคตร thug life ยายแม่งยิงยายแม่งเลยนะฮะ random กาชาปอง เดี๋ยวเรามีกาชาปองไว้มีอยู่นี่ว่าแต่มันมองไม่เห็นน่ะอันนี้500 บาท เราจะลองแบบ500 บาทดีไหมฮะ500 บาทนี้น่าจะแพงสุดแล้วล่ะ ลองดู ไม่เห็นได้เลยต้องการ500 บาทอ๋อนี่ไงกาชาปองอันนี้นะครับ medium เปิดดูครับ จะได้อะไรหุย ง้อของเยอะนะเนี่ยมีปืนด้วยนะครับแล้วก็มีกางเกงโรงเรียนอะไรไม่รู้เดี๋ยว รองเท้านักเรียนป่ะเอาเรื่อง เอาไหมฮะโรงเรียนนาฮีเอาไหมเอาโยนไม่ได้อีกกล่องหนึ่งครับผมมาดูกันดีกว่าว่าผมจะได้บ้องหรือว่าจะได้กัญชานะฮะ <laughs> จะได้อะไรเนาะ เฮ้ยบ้องมาบ้องกัญชาสีเขียว แว่นตายาย อีบ้าเอ้ยนะครับเดี๋ยว โอเค มาลอง high นี่ดีกว่า ระดับ high นะฮะ กำลัง get high เปิดระดับ high เลยครับผม ระดับ high นี้ทำไมมันกากกว่า medium วะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่า ทำไมมันถึงกากกว่า medium ยศยังไม่เข้า ยศอย่างไว้ได้เพชรป่ะเอาเรื่อง เลยนะเนี่ย อ๋อได้เลยครับยศ YouTube ได้เลยครับผมนะอันไหนเปิดแล้วก็ไว้นี่แชมป์ The Mask Singer นะครับ Random อะไรวะ Weapon Case ฮะเยี่ยม อุ้ยมีหน้ากากสไปเดอร์มีหมวกกันน็อกมีปืน มีแกะน้อยเนี่ยมีหน้ากากดูเรียนด้วย อ้าวได้แกะน้อยเหรอนะครับเฮ้ยซึ่งใส่แล้ววิ่งไวว่ะ speed ด้วยแต่ว่าเราเอาไว้ถือได้นะเนี่ยถือแล้วก็น่ารักดีนะเยี่ยมอีกกล่องหนึ่งครับผม Random Weapon Case นะฮะสุดยอด มีคิดด้วยว่า lightsaber Spider-Man Boot ได้ไหมสวิต lightsaber ว่ะเอาเรื่องชิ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 ง ซึ่งในตัวผมก็ไม่มีนะครับผมก็ดีฮะเอามาถือไว้ damage 59.25 เฮ้ยแรงอยู่นะแรงอยู่แล้วก็แชมป์ The Mask Singer นะครับ อันนี้กล่องอะไรวะ Black Car Black Car อะไรวะ คือยังไงอะ This package มันเอาไว้ทำอะไรครับเนี่ย เฮ้ยเอาไว้ทำอะไรผมงงอะเดี๋ยวนี้ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ อะไรวะงง งงงวยแล้วถวยทงคงควรทองนะครับเอาแล้วผมตอนนี้เนี่ยรถผมใช้ได้แล้วนะครับผมโอเครถอยู่นี่ฮะนี่มี black car กับ black bike เนี่ยก็ลองใช้รถคันนี้ดูฮะเราต้องไปวางตรงถนนก่อนนะครับวางตรงถนนเลยเอ้ยวางตรงถนนเลยผมเป็นอะไรของผมวะนี่ black car นี่โอ้โหอย่างสูงเป็นคนขับจ้า เหมือนไวมากไวอยู่ไวอยู่ drift วิ่งยังไวกว่านะฮะเป็นไง drift ได้แล้ว drift ได้แล้วเป็นไงเยี่ยมไปเลย เลี้ยวอ๋อหนอ แม่งขับเป็นสี่เหลี่ยมอยู่งี้แหละอ๋อ หนอหนอหนอซิกแซกซิกแซกทำเป็นมอไซค์เหรอเนี่ยครับวิธีการเก็บก็กด shift คลิกขวา ประมาณนี้นะครับผมโอเคแล้วก็ไปรับของฟรีต่อก่อนนะครับเพราะว่าหิวมากแล้วตอนนี้โอเคโดดมาเนี่ย ทำไมผมโดดสูงขนาดนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ supply ถังขยะ ทิ้งไปเลยผมขอทิ้งนะฮะ ทิ้งสู้หรือเปล่า ไว้ไม่บอกมาทิ้งมันให้หมด หัวหมูทรงพลังเนี่ยพลองเลย สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารคนนี้คนเดิมเพิ่มเติมคือคนนี้นะฮะ free item ครับ ชุดฟรี มีแต่ชุดฟรีแล้วอาหารฟรีอะ Star Wars อะไรวะ นี่เหรอ Demon Sword นี่นะ Demon Sword นี่นะ ตอนนี้ผมต้องการสเต็กครับเยี่ยมได้สเต็กแล้วเว้ย เอาเดี๋ยวต้นอะไรเนี่ย ระวังคสช.บุกนะจ๊ะ เราจะทำตามสัญญาโว้มีพิซซ่าด้วย เยี่ยมมีเฟรนช์ฟรายด้วยนะฮะสุดยอดโอ้ยพิซซ่าน่ากินอยู่นะ โอ้เห็นแล้วหิวเลยนี่ครับผมคุณผู้ชมครับแม่ใช้ได้ เอาละนี้ แจกคงแจกหินฟรีนะฮะนี่โอเคเดินออกมาครับ แม่แอดมินกำลังทำงานอย่างเร่งด่วนเลยนะเนี่ยโอเคค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวทุยไม่ใช่อยากจะบอกว่าซื้อ shop แล้วไปทำเองที่บ้านนะครับ นี่ไงอ้าวใช้ไม่ได้เหรอโอ้โหอะไรวะเนี่ยเลยว่าจานเนี่ยผมโอเคฮะก็ไปซื้อที่ shop แล้วก็นำไปใช้ที่บ้านคุณเอาเองแล้วกันนะครับ Black Banner วู อ๋อสามารถนำขนแกะเนี่ยมาทำเป็นธงที่แบบว่าสวยๆได้เอาไว้โชว์เพื่อนอะไรอย่างงี้นะครับว่าเราก็มี อันนี้ clan นะครับผมสามารถมาสร้าง clan ได้นะครับผม top clan นี่คือรายชื่อ top clan นะฮะ4อันดับแรก2อันดับนี้จะโหดที่สุดนะฮะ อันนี้คือวิธีการสร้างทีมนั่นเองครับ ทีมเดี๋ยวนะทีมครีเอทีฟนะครับแล้วก็ตามด้วยคำว่ากากริว กากริวเนี่ยสุดยอดนะครับทีมกากริวมาแล้วนะฮะเยี่ยมคือมาด้านบนก็ไม่มีอะไรนะผมก็เข้าไปฮะพอเป็นพิธีนะครับแล้วก็เดินออกมาครับเดินออกมาจากรอๆแล้วก็โดดลงไปเป็นไงซึ่งเพื่ออะไรก็ไม่รู้ C คืออะไรวะ C A T cat แมว buy คันละ152นะครับผมก็ สามารถมาเลือกซื้อกันได้ตรงนี้เลยนะครับนี่ อันนี้เทรนคันละ 250,000 บาทโอ้โหบาย 250,000 เลยเหรอ ขับได้ไหมเนี่ย อันนี้เอาขับได้น่าจะขับได้นะฮะแต่ว่าอาจจะช้าคันละ3ก็มี3สีให้เลือกครับผมสามารถมาเลือกซื้อกันได้นี่นะครับ car black คุณผู้ชมสามารถเลือกซื้อกันได้นะฮะว่าอยากได้คันไหนอะไรยังไงสีไหนแบบสีเหลืองก็สายเหลืองนะฮะประมาณนี้ shop ขนาด protect สามารถเติมได้ที่ shop นะฮะ30คูณ30 40คูณ40 15คูณ15นะฮะ อันนี้แบบใหญ่ครับผมนะฮะใหญ่สุดก็130 point เป็น100คูณ100นะครับผม อันนี้เป็น shop บล็อกนะฮะนี่บล็อก มีอาหารนะครับ แร่ แล้วก็เครื่องมือต่างๆฮะ ชุดเกราะ อะไรวะพวกพืชพันธุ์ขยะ monster ก็ใช้ไม่ได้อีกแล้วอ่ะไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะฮะช่างมันเถอะ อันนี้คือต้นไม้หาเหวเลยไม่รู้อ่ะทำไมมันเป็นอย่างงี้วะเนี่ย โอ้แล้วใครมายิงอะไรใส่เราจะไฟใช่ไหม อันนี้เป็นปีกครับผมนะครับก็มันบวก อันนี้ limited บวก jump 3นะครับผมแล้วก็ Ender Signal อ่ะ Signal คืออะไรวะ เฮ้ยไม่รู้ว่าคุณผู้ชมมันคืออะไรไม่รู้นะฮะ ระเบิดได้เหรอ ลองแฮทดูครับ โดดสูงกว่าเดิมแน่ๆโอ้ my goodness โอ้โห โดดแล้วเจ็บด้วยประเด็นนะฮะ ช่างแม่ง ช่างมันเถอะเนาะ อันนี้บวก regeneration นะครับ ก็บวกโหดกว่านี้นะครับ เนื่องจากมันบวก regeneration ด้วยนะฮะ นี่ ผมว่าผมใส่เซตนี้ดีกว่า นี่เซตนี้ครับ เป็นกางเกงนักเรียนที่แบบว่าบวกเลือดแล้วก็รีเลือดไวนะครับ เวลาเราโดดเนี่ย อ้าว โดดไม่สูงแล้วเหรอ ก็ไม่เป็นไรครับ คันนี้ก็พอ ธนาคารเกไทย ครึ่งเกคิงครึ่งเกคิงฮะ พนักงานธนาคาร สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อยากออกคลิปก็ไม่ต้องเข้ามาดิครับ จะไม่ต้องออก เปิดตู้ล็อกเกอร์ อ้าว อีก1 ชั่วโมงนะครับ แม่ง ขโมยทองใช่ไหม ขโมยทองใช่ไหมนะฮะ อ๋อริวทีเอสเข้าไปห้องเก็บเงินแล้ว อ๋อ คือสามารถมาจับได้ปะ ถ้าเกิดเข้ามานี้แล้วอาจจะโดนจับได้นะครับผมโอเค เดี๋ยวขอกลับไปที่จุดเดิมแป๊บหนึ่งเนี่ยธนาคารเกไทยเนี่ยคึงเกลคิง ทุยไม่ใช่ ธนาคารเกไทย ธนาคารเกไทยดีอย่างไร ตอบ ธนาคารเกไทยมอบดอกเบี้ยสุดพิเศษให้กับผู้ใช้บริการของธนาคารที่ฝากเงินธนาคารจำนวน 0.5% ฝากถอนนะผมนะครับนี่นะแล้วทำไมธนาคารอันนี้ด้วยเนี่ยฮะ ธนาคารชักจะมากเกินไปแล้วนะฮะว้าว withdraw ตอนนี้ผมมีเงินเท่าไหร่ครับ มีเงิน 58,030 บาท แล้วทำไมมันขึ้นว่าศูนย์มาเมื่อกี้ เอาเป็นว่าช่างมันนะฝากถอนครับ นี่ คุณได้ฝากเงิน 5,000 แล้ว balance 5,000 withdraw ฝากเงินแม่งรัวๆเลย ผมฝากรัวๆเลยนะฮะนี่สัก 15,000นะครับ ก็ฝากไว้งั้นแหละ เงินมันจะเพิ่มเองหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เอ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยยานาไลกาชูดูโกโรโกหมาผมเรามาดูที่นี่กันฮะ เป็น warp นะครับผมโอเค เข้ามาดูครับ warp มีอะไรบ้าง warp ไปค่ะไปค่ะกับ spawn นะผมแล้วก็เอ้า อะไรวะ โอเคมี warp สร้างบ้าน1สร้างบ้าน2สร้างบ้าน3ครับ home zone นะครับที่ฆ่าหมูขี้เงียนนะครับขี้เงียนคิวมอนเตอร์คิวมอนเตอร์1คิวมอนเตอร์2ครับแล้วก็บอสฮะ New PVP 3 PVP 2ครับผมแล้วก็ PVP 1นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ อันนี้ตายของไม่ตกนะจ๊ะบอกก่อน ตายของไม่ตก ตายของไม่ตกโอเคตกใจนึกว่าตายของตกผมขอ set home ไปที่นี่ก่อนนะครับไม่รู้ว่าเซตได้เปล่าเซตได้ปะเอาเรื่องฝึกเพื่อความว่องไวในชีวิตและทรัพย์สินนะฮะอาเบะอีกแล้วให้ตายเถอะพระเจ้า ร้านขายปืนท่านี้ใช่แน่ๆฝึกคลิกขวาเพื่อซื้อนะฮะก็สามารถเข้ามาดูได้ว่าปืนแต่ละปืนเนี่ยราคาเท่าไหร่บ้างอีเวนต์นะครับปืนฉีดน้ำที่มันมีขายนี่ว่า AH 15,000นี่ถือว่าแพงป่าวะ15,000อาจจะแพงก็เป็นได้ครับผมเราไม่ซื้อฮะอันนี้คืออะไรวะ top การเติมเงินเหรอ Barrett 300 ทูอ๋อคือแบบว่าคุณผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดอยากได้ปืนตามนี้ก็ไปเติมเงินเอานะครับเช่น Barrett เนี่ย300 ทูนะครับRA 3 90 ทูแล้วก็ machine gun หรือว่า minigun ที่คุณเรียกกันเนี่ย1 250 ทูนะครับอันนี้คือร้าน Cash Quest Cash Quest นะครับ เป็นร้านขาย cash หรือเป็นร้านขาย quest วะเนี่ย ก็เป็นร้านขาย cash นั่นแหละนะฮะคุณผู้ชมสามารถมาเลือกซื้อของต่างๆได้ที่นี่เลยนะครับนี่เห็นไหม มีของให้คุณผู้ชมเลือกซื้อได้มากมายนะครับทั้ง Steam Wallet และเกมออนไลน์เดี๋ยวๆช่างมันเถอะเนาะโอเคเนี่ยตรงนี้ Excalibur ขวานจันทร์อังคารนะฮะ เหลือ coming soon ตัวนี้ตัวเดียวนะครับถังขยะอยู่นี่ ตามนั้นฮะ หมวกเพิ่มเอฟเฟกต์หมูขี้เงียนนะฮะเนี่ย โอ้ยทับ hat อันนี้กล่องอะไรวะเนี่ย fast เลยวะ fast 8เหรอ Fast Train เราไม่สามารถใช้ Fast Train ได้นะครับผมซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอีหยังนะฮะ Fast Train ใช้บ่ได้ Fast Train ใช้บ่ได้ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคเรียบร้อยอ๋อนี่ไง Fast Train เฮ้ย ขับออกนอกรางได้ไหมเนี่ยฮะ You spin my head right round right round when you go down when you go down down you spin my head right round right round เฮ้ยทุกบอกทีอ๋อ no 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 อ๋อ no โอ้ยโหยังมันนะคุณผู้ชมครับผมหมูหนูหนูพอพอพอเบรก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  หยุดก่อนหยุดก่อนวัยรุ่น หยุดก่อนพอแล้ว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  เก็บครับเก็บครับเก็บได้แล้วโอเคเรียบร้อยครับ เก็บไว้นะฮะ เอาเลยครับดาบอันนี้ damage 59.25 54อันนี้ดาบ damage แรงสุดครับ กากมากอันนี้ ทิ้งไปครับ หน้ากากแชมป์ The Mask Singer อันนี้ damage อยู่ที่เท่าไหร่วะ เฮ้ยอันนี้แรงกว่าวะ แล้วก็มีธนู Bolt of God นะครับผมแล้วก็ค้อนศักดิ์สิทธิ์ฮะ ตาประทับ Sun Moon นี่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ เมนู warp โอเคเราสามารถ warp ผ่านเมนูได้ใช่ไหม เยี่ยมแล้วทำไมไม่บอกแต่แรกวะ อันนี้คืออะไรวะ quest เริ่มต้น อันนี้คือรวม quest ทั้งหมดนะครับ quest เริ่มต้นนะผมเนี่ยคุณต้องไปแลก ถุงยางรถ special ไม่ใช่ใบแรกของเริ่มต้นครับนี่ คุณผู้ชมก็สามารถนำมาแลกของต่างๆได้นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าตรงไหน แลกของเริ่มต้นตรงไหนวะเนี่ย เดินไปเรื่อยๆก็คงเจอเองของเริ่มต้นแบบจังไร วูมีดเริ่มต้น รองเท้าอ๋อใช้ขนแกะเอานะฮะ ของเริ่มต้นแล้วเอาใบเริ่มต้นไปแลกตรงไหนวะเนี่ย Oh my god Oh my goodness Oh my goodness โอ้ให้ตายจริง โอเคครับผมคุณผู้ชมก็มาเดินหาดูได้ผมว่าในนี้มันมีอะไรบ้างครับผมนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า มันจะมีอะไรบ้างเนาะโอเคนะครับนี่ มาดูกันได้ส่วนด้านบนเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะ กดป้ายเพื่อ warp ไป quest ไปชั้น3ว้าว quest ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เพิ่มเติมมานะฮะ Shopkeeper โอเค นะครับก็ใครที่อยากจะทำหรือว่าอยากจะได้ quest แนวไหนทำนองไหนก็สามารถมาเลือกทำได้ Gold Sword ครับ ถุงยาง จำนวน 14 กล่องสามารถมาแลกได้นะโอ้โห จังไรเซิร์ฟเวอร์นี้บอกแล้วรับประกันความจังไรเลยนะครับสัตว์อะมาฆ่ากูทีแน่ PVP 2ครับผมก็เป็นการท้าทายแบบว่าโคตรยิ่งใหญ่เดี๋ยวเราไปแน่ มันไส้ PVP 2ใช่ไหมเอาปืนอยู่ไหนวะ เราต้องหาก่อนนะครับผม เอาเดี๋ยวโดดมากมายเหรอมากมายเหรอฮะ อันนี้ไปเอา machine gun มาเอาดาบมานะครับผมธนูมา เฮ้ยสวัสดีครับ อยู่ไหนครับ อยู่ไหนวะอยากได้ของก็เติมเด้เติมเด้ปืนนี้ผมว่าถ้าเกิดคนที่ชอบเล่น Minecraft หรือว่า ชอบการลงทุนสลับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็ ผมว่าไม่แพงนะ300ทูนะครับได้ปืนกระบอกหนึ่งแล้วโคตรแรงฮะ ซึ่ง damage ผมไม่รู้นะครับว่าเท่าไหร่ นะฮะ ปืน300 300เองนะเว้ยแล้วคุณเติมทีหนึ่งคุณเล่นยาวๆโอ้ยร้อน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 เดี๋ยวชุดแตก อีบ้า เมื่อกี้เหมือนมีคนยิงเราปะวะ อ๋อรู้แล้วใครยิงเรารู้แล้วนะฮะ reload กระสุนได้เรื่อยๆด้วย PVP 2เหงาใครโหดมาหาหน่อยใช่มาหาหน่อยอ่อยแล้วนะ เดี๋ยว creeper เหรอครับ creeper เหรอฮะ ตายไปเด้โอ้โห ตายไปเด้ตายไปเด้ตายไปเด้อยู่ไหนวะ จะบอกนะตายไปแล้ว อู้อู้ อู้อู้อู้อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเนี่ยหาไม่เจอ ยิงรัวๆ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  เดี๋ยวเรายังหาไม่เจอตอนนี้ผมมองไม่เห็นฮะ ยิงมันครับผมยิงรัวๆผมบอกเลยครับว่ายิงรัวๆแน่ๆโอ้ my goodness เอ้ยโหตอนนี้หิวมากขอกินอาหารแป๊บนึง มา come on dude คุณโดดมาเลยครับคุณโดดมาเลยครับโดดมาเลยฮะ ทำไมต้องเจอตัวไฟด้วยโอ้ my goodness เราไม่ตายง่ายๆหรอกครับผมบอกเลยนะว่าผมไม่ตายง่ายๆแน่ๆ นะฮะกินอาหารแป๊บนึง แม่งแต่ว่าเราหิวง่ายโคตรๆนะครับ มา come on dude come on dude come on dude ตอนนี้แม่งมองไม่เห็นอะไรเลยเว้ยโอ้โหแม่งมองไม่เห็นเลยฮะเดี๋ยวเธอแป๊บนึงนะครับมาเด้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 ติดใจแมงมุมเหรอติดใจแมงมุมเหรอติดใจแมงมุมเหรอตายไปดิติดใจแมงมุมก็ตายไปนะฮะ F5 ดีกว่ากด F5 ไว้ครับผมนะครับ F5 ยังพอดีหน่อยนะโอเคเรียบร้อย เหมือนเราได้แอปเปิลทองมาแต่ไม่รู้ว่าใช่ป่ะนะ วิ่งมาแน่โอเค โอ้ยิงเราจากด้านบนด้วยฮะ ไอ้นี่ใช่ไหมยิงเราโอเคเดี๋ยวเรากลับ spawn ก่อนนะครับผมโอเคฮะเล่นพอหอมปากหอมคอพอนะฮะนิดหน่อยพอเนาะโอเค เราไม่ได้จะมาเล่น PVP ไว้เราจะมารีวิวPVP ไว้ก่อนพ่อสอนไว้ออก quest ดูแล้วนะครับแล้วก็ไปบ้านถัดไปเลยนะฮะ gunpowder นี่อย่างเยอะนะสามารถนำไปขายได้แน่ๆฮะเครดิต อ๋อสามารถนำถุงยางมาขายได้เนาะ ราคาดีซะด้วยนะฮะเยี่ยมขายค่า Rivth28ได้เงิน 10,000 บาท เดี๋ยวก่อนแอดมินไม่ถามสุขภาพกูสักคำนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมตายโคตรยากฮะ ร้านขายหัวยังปิดอยู่นะครับ อันนี้ random กระชาปองดูแล้วโอเคฮะเราจะมาเริ่มรีวิวไอ้ warp เราไป warp ก่อนฮะไปที่แรกก็คือ ที่ข้ามหมูผมคงไม่ไปนะผมจะไป kill monster 1ครับ เอาละฮะซ่อมของซ่อมแม่งทั้งตัวเนี่ย exit exit ออกไปลุยนะ exit นี่คือหมายถึงออกมาลุยนะฮะ ประมาณนี้ แต่เราก็จะลุยไปเรื่อยๆครับผมนะครับยิงแม่งหมั่นไส้ยิงแม่ง เอาปะล่ะเดี๋ยวขอ reload ก่อนนะครับผมโอเค แม่งตันแค่นี้เหรอวะโอ้นึกว่าจะใหญ่กว่านี้ มาเด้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 กด shift มันจะทำให้เราไม่กระเด็นนะฮะผมสามารถกด shift ได้ ตัวนี้ก็แรงนะครับผมคุณผู้ชมครับ แต่ว่าข้อเสียคือ reload โคตรค่อนข้างจะนานเลยนะฮะอันนี้ reload นานมากนะฮะ ทิ้งของไม่ได้อีก บอแมนมาวัดละกาบอได้ใจนะฮัง มา ป่าเนี่ยนะครับคิวมอนเตอร์ออกไปข้างนอกเลย มีของและ drop เยอะแยะมากมายนะครับผมนะฮะ ของมากมายหลายหีบยกหีบหนีหีบมากมีหนีบหนี ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ โอเคปืนนี้ก็ใช้ได้นะครับผมแต่ว่าไอ้ปืน Barrett เนี่ยน่าจะแรงกว่านะฮะ เฮ้ยแม่ง โอเคเรา warp ต่อเลยดีกว่าครับผมก็ไปดูบอสครับว่ามีบอสอะไรบ้าง ซุปเปอร์กะหรี่หน้าปากซอยจิมมี่โบเดี๋ยวกะหรี่หน้าปากซอยเลเวล2ครับ บอส2ที่ฆ่าบอสเลเวล2ฮะโดดออกมาฮะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคาตาโหดนะครับ อันไหนว่ากาตาคือคนหรืออะไรวะกาตา ไม่ใช่หรืออาวุธวะ หรืออะไรบอกฉันเถิดใครงามเลิศในปัตตภี กาตาเนี่ยวะ มีบอสเกิดเลยเลยวะแม่ง นึกว่าแน่ นึกว่าแน่ เราไปบอสต่อไปดีกว่าฮะก็ขออภัยด้วยถ้าเกิดมันไม่มีบอสเกิดนะครับ อันนี้ เลือดบอส 2008 โจมตีแดง 150 บอสเกิดทุกๆ1ชั่วโมงหลังจากบอสตายนะฮะ แล้วมันตายหรือว่ามันยังไม่เกิดวะเนี่ย จงเกิดบอสจงเกิดจงเกิดเกิดมาเด้อ้าวเกิดมาเด้อ้าวไม่รู้ว่ามันจะเกิดมาจริงหรือเปล่านะครับ ในความคิดผมตอนนี้นะครับผมคิดว่าบอสคงไม่เกิดแล้วหรอกผมไปก่อนแล้วทีนี้เราจะไป PVP กันนะฮะผมโอเค PVP 3ครับผมนะครับ PVP 3 มา PVP 3 มา เดี๋ยวขอประกาศแป๊บนึง ตะวันทำการยึดแล้ว เย้ อ่าฮะอ่าฮะเดี๋ยวผมจะลองใช้ปืน machine gun นี้ดูนะครับผมว่า บอสชี้ตังเมมาเฉยชี้ตังเมเฉยเลยชี้ตังเมเฉยชี้ตังเมเฉยชี้ตังเมเฉยโอ้โหโอ้โห โอชิตังเมโป้งโป้งชิงตังเมโป้งโป้งเฮ้ยเราจะตายมาคุณผู้ชมฮะ โป้งโป้งชิตังเมโป้งโป้งชิตังเมโป้งโป้งลุย เดี๋ยวขอ reload ปืนนี้ก่อนฮะ มาดิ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  มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิเอาดิมาดิมาดิเลนจงเลนเจอร์เหรอเลนเจอร์เดี๋ยวเจอเลนริวออกนะฮะกินอาหารแป๊บนึง มาดิมาดิมาดิคุณตายก่อนปะล่ะตายก่อนปะล่ะเออเคยฟังว่าเพลงตายก่อนอ่ะ เลือกได้ว่าใครจะตายก่อนฉันก็ยอมเป็นคนคนนั้น จะดูแลเธอด้วยชีวิตของฉัน ว้าว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดแล้วนะดีไหมฮะแต่ว่าอันนี้มันรีเลือดไปไงประเด็น ยังไงก็ได้ผมมาได้หมดนะครับ เดี๋ยวขอ reload ปืนนี้แป๊บนึงนะฮะแม่ง ไอ้พวกนี้ไม่ใช่ปืนอะไรยิงผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าผมไม่มีวันตายแน่ๆครับบอกเลยนะครับ ชีตังเมโป้งโป้งชีตังเมโป้งรวย เออทีเดียวตายเลยอ่ะ Bow of Dulex เออไม่กาดนัดเดียวนี้หลับเลยนะเนี่ย โอ้ยโดนไป10,000 บาทโอ้ my goodness แม่ง ไม่น่าพลาด จริงๆเมื่อกี้เนี่ยผมสามารถหลบได้นะครับผมโอ้โหเดี๋ยว เรามา PVP ไหนวะเนี่ยชิบหายแล้ว เอาแบบนี้ดีกว่า PVP 2ให้ดูแล้วนี่ว่าเอา PVP นี้ฮะ สุ่มวาร์ปครับ แบบที่คุ้นเคยหรือเปล่าฮะ ต้องรอ112วิอีก ให้ตายจริงโอ้ my goodness มาตอนนี้ผมเปลี่ยนเซตที่ไว้ใช้เล่นแล้วนะผมจะวิ่งไวขึ้นนะเห็นไหมโคตรไวผมตอนนี้นะฮะแล้วก็ ถือดงถือดาบด้วยนะแล้วก็กระโดดสูงด้วยนะครับผมสุดยอดฮะเดี๋ยวเราก็จะคอย มาสอยคนกันฮะ ผมจะสอยให้หมอยลุงและกูจะต่อยที่หน้ามึงและกูก็จะต่อยให้เบ้าม่วงด้วยเจียวเจียวและซักกะแดวจิวอ้อ จำไว้ว่าคลิกซ้ายเล็งนะครับคลิกขวายิงนะครับผมโอเค เอาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มา come on dude ไอชิบหายอย่าติดอย่าติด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 มาโอ้โหโดนยังสูงเลยพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก พระเจ้าจอร์จ ลงลาวาไปเลยลงลาวาไปเลยมาแล้วมาช่วยแล้วมานี่ฮะมานี่นะครับเฮ้ยเรายึดก่อน มาเอายึดไม่ได้ โอ้ my goodness เรายึดไปแล้วนี่หว่ามาเลยเรามาเลยมาเล่นมาเล่นด้วยกันดิมายิงมาฟันมาฟันดิ ไหนวะทีนี้หายหัว เนี่ยพวกเยอะทำกลางพวกห่างทำหดนะผมโอ้โหอะไรวะแม่คนเรา นี่พวกเยอะนี่ทำกลางแต่พอเพื่อนห่างนี่ทำหดไปเลยนะพวกโอเคคนไหนวะ คนนี้ใช่ไหม เจอแล้วนะจ๊ะเจอแล้วนะจ๊ะ เจอแล้วนะจ๊ะเจอแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ผมรู้สึกหิวนะครับ เอ้ยมันมีคนอยู่บนหัวเราโดดหนีเอ้ยเออได้อยู่ได้อยู่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาเดี๋ยวมามาปะล่ามาปะล่ามาปะล่า มาปะล่ามาปะล่ามาเด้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  นี่ครับ เราจะบินอย่างนี้ครับ ผมไม่หลุดออกจากเซิร์ฟเวอร์นะผมว่ามาเลย come on dudes come on dudes โอ้โอ้เดี๋ยวอยู่ไหนวะเดี๋ยวติดไฟกูไม่ชอบ oh my goodness มาเลยมาเลยมาเลย F5 F5 ไว้ F5 ไว้มาเลยอยู่ไหนวะ come on come on dude come on dude ตายไปเป็นไงอย่าคิดมาแลกกับพี่ไอ้น้องรักเสียงโทรศัพท์ผมเองนะฮะผมคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะฮะ เอาละเว้ยนะครับผมก็เซิร์ฟเวอร์MineService เนี่ยก็เป็นเซิร์ฟเวอร์อะไรที่หลากหลายผมแล้วก็เป็นแนวเซิร์ฟเวอร์ที่ผมแนะนำเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเลยนะฮะแล้วก็ ด้วยโอเคโอ้โหเสียงโคตรดังเอาแล้วผมสำหรับวันนี้ผมไม่มีอะไรแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีสวีดัสโจโจ้ครับผมขอบพระคุณที่รับชมด้วยนะครับสวัสดีฮะเนี่ยถ้าเกิดไม่เป็นบุญหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างอะเอายังไงดีวะถ้าเกิดเป็นบุญของผมเนี่ยคุณผู้ชมก็ควรกดไลค์ด้วยนะฮะแต่ว่าผมเป็นคนไม่มีบุญไงแล้วก็ขอให้คุณกดไลค์ไปด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะผมนั่นแหละนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ้าจุ๊บๆไปแล้วฮะบ๊ายบายนะ